นี่ก็บอกว่ากราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ประมาณเดือนที่แล้ว ลูกท้องเสีย ไม่สบาย ถ่ายอุจจาระพลูดพลาด เหมือนหลวงพ่อเปรียบเลย ทีนี้ ลูกเป็นลูกหลวงพ่อเวลาจะนอนลูกก็ต้องภาวนา บางทีก็นมะพะทะบางทีก็นิพพานสุขขังพอทำท่าจะเคลิ้มไปปรากฏว่า มีผู้หญิงประมาณสามสิบคนเศษเห็นจะได้ เข้ามาหาลูก หนึ่งในจำนวนนั้นลูกมีความรู้สึกโดยทางจิตว่าต้องเป็นแม่ของลูกแกก็มาบอกว่าลูกเอ้ยไม่สบายมากเลย เสร็จแล้วแกก็เอามือมาลูบหัว ก็ปรากฏว่าเมื่อลูกมีความรู้สึกขึ้นมาปุ๊บอาการที่เป็นนั้นหายราวกับปลิดทิ้ง ที่เรียนมานี้ไม่ใช่อะไรอื่นคืออยากจะตอบแทนพระคุณของท่านแต่ไม่รู้ว่าจะทำบุญประเภทไหนจึงจะเป็นที่ถูกใจของนางฟ้าเจ้าค่ะ
อ๋อ นางฟ้าเหรอ
นางฟ้าแม่ผู้หญิงต้องเป็นนางฟ้าใช่ไหม
ไม่แน่ <laughs> คดีสวายสังฆทานนี่
ถวายอ๋อ
ที่มีพระพุทธรูปท่านต้องการอย่างนั้น
ครับอ๋อ คือก็น่าอัศจรรย์นะโรคภัยไข้เจ็บเป็นบางอย่างเทวดาอารักษ์ก็
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสงเคราะห์ก็จะสงเคราะห์ทันทีเลยนะ
ถ้ามีโอกาสที่สงเคราะห์ได้ท่านช่วยทันที
โอ้ เอ๊ะงี้ต่อไปโรงพยาบาลก็แหมแย่เลยนะ
แต่เขาไม่มาทุกคนนี่
ได้เป็นบางคนงั้นนะ
ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คงจะเคยเป็นแม่เป็นลูกกันมานะอ่าดีแล้วสงเคราะห์ได้ก็ดีแล้ว นี่บอกว่ากราบเท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เอ่อ